สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ @richmanshop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin 3 Server Global กันอีกแล้วนะครับ และเนื่องจากว่ามีผู้เล่นหลายๆคนเนาะสอบถามผมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ ว่าผมทำยังไงนะครับ พลังรวมของ ID ถึงเยอะแบบนี้นะครับผมทั้งที่ผมเนี่ยก็ไม่ได้เติมเงินเลยนะ วันนี้นะครับก็เลยจะมาแชร์ข้อมูลต่างๆ ให้ทุกคนดูกันแบบคร่าวๆเนาะว่าผมทำการอัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับ และที่พลังรวม ID ของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะมันมาจากอะไรนะครับผมและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆภายในคลิปกันเลยครับ สำหรับในตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยเล่นมาประมาณ 2 เดือนครึ่งเนาะพลังรวม ID ของผมก็อยู่ที่ประมาณ 1,580,000 นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนภายในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยพลังก็ทะลุ 2 ล้านกันไปเยอะแล้วนะครับบางคนก็ใกล้จะแตะ 3 ล้านแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมที่ว่าเป็นผู้เล่นสายฟรีเนี่ยพลังขนาดนี้เนี่ยผมว่าก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจมากๆแล้วเนาะและตอนนี้นะครับพลังรวมของ ID ผมเนี่ยก็อยู่เป็นอันดับที่ 25 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับส่วนเลเวลของตัวละครตอนนี้เนี่ยก็อยู่เป็นอันดับ 6 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมจะเห็นได้ว่าเรื่องเลเวลเนี่ยผมก็แทบจะไม่ทิ้งห่างกับผู้เล่นสายเปย์เลยนะครับแต่เรื่องค่าพลังเนี่ยก็ห่างกันอยู่ประมาณครึ่งๆหนึ่งเลยนะครับผมแต่โดยรวมแล้วผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าผมได้ทำการอัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่อุปกรณ์สวมใส่นะครับผม สำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ใส่เป็นชุดเซตอุปกรณ์ระดับดีเลิศเนาะแบบครบเซตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนอาวุธส่วนชุดนะครับแล้วก็ส่วนเครื่องประดับเนาะก็ใส่ครบทุกชิ้นแล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่ากว่าที่ผมจะได้ชุดเซตมาครบแบบนี้เนี่ยก็หมดหินเขียวไปไม่ต่ำกว่า50ล้านชิ้นเลยนะครับก็ค่อนข้างเปลืองมากๆเลยเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าอุปกรณ์ระดับดีเลิศเนี่ยนอกจากที่มันจะหายากแล้วนะครับแถมราคาก็ยังแพงอีกนะครับผมซึ่งหลังจากที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ยังต้องมาลุ้นอีกนะครับว่าหลังจากที่เราเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นเซตที่เราต้องการหรือเปล่าเนาะถ้าใช่เซตที่เราต้องการก็โชคดีไปนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็น่าจะหมดกันอีกเยอะเลยนะครับผม และจากที่ทุกคนได้เห็นกันตอนนี้นะครับ อุปกรณ์สวมใส่ของผมทุกชิ้นเนี่ยก็ทำการอัปเกรดนะครับผมขึ้นเป็นระดับ tier 9 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น tier 9 ทุกชิ้นแล้วเนาะและที่สำคัญเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ทุกชิ้นนะครับขึ้นเป็นบวก10เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตีบวกแบบด้นสดเลยนะ ไม่ได้ใส่หินกันแตกเนาะก็มีทั้งแตกบ้างติดบ้างนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็เจ็บมาเยอะนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครจะตีบวกอะผมแนะนำว่าใส่กันแตกก็ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตีแตกขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มใหม่เนาะแต่บางทีผมก็ไม่รู้จะหากันแตกจากไหนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหายากเนาะจะใช้เพชรฟ้าซื้อก็ชิ้นละ 800 นะครับ ก็เลยวัดดวงตีสดไปเนาะก็ถือว่ายังมีโชคอยู่บ้างนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าจะบวกขึ้น 11 ก็น่าจะต้องใช้กันแตกแล้วล่ะนะ เพราะว่าโอกาสในการติดเนี่ยมันลดเหลือแค่ 35% เองนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ boost กันบ้างเนาะสำหรับฟังก์ชัน boost นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการอัปเกรดนะครับเป็นเลเวล 180 แล้วเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังได้เยอะมากๆเลยนะครับ แถมเราเนี่ยก็ยังได้รับ buff effect พิเศษต่างๆอีกด้วยนะ แต่ว่ามันก็จะใช้หินเขียวค่อนข้างเยอะนะครับผม ส่วนอัญมณีพลังนะครับผมแล้วก็อัญมณีธาตุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็จะใส่เป็นระดับสีม่วงเนาะแต่ว่ามันก็จะมีระดับสีส้มปะปนอยู่บ้างเนาะก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับผมว่าจะหามาได้มากน้อยขนาดไหนเนาะถ้าหาสีส้มมาได้ก็ใส่สีส้มนะครับถ้าสีส้มไม่ได้เนี่ยใส่สีม่วงก็ยังดีนะครับผม ส่วนชุดเซตนะครับตอนนี้เนี่ยก็ทำการอัปเกรดขั้นไปได้ประมาณ 2-3 ขั้นนะครับเพราะว่าต้องหาอุปกรณ์ระดับดีเลิศเนี่ยมาย่อยเนาะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับหินฟ้าก้อนนี้นะครับแล้วก็เอามาอัปเกรดอีกทีนึงเนาะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการอัปเกรดตรงส่วนอุปกรณ์สวมใส่นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตรง skill ใช้งานกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับ skill ใช้งานตอนนี้นะครับผมก็จะอัพ skill หลักๆนะครับที่ใช้บ่อยๆเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล 75 นะครับผมส่วน skill อื่นๆเนี่ยผมก็อัพเฉลี่ยกันไปนะส่วน skill พรสวรรค์นะครับตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายังอัพแบบมั่วๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะมาทำคลิปแนะนำอีกทีนึงเนาะส่วนตรง skill mastery นะครับผมก็ยังไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่นะเพราะว่ามันใช้หิน skill ในการอัปเกรดเยอะมากเลยนะครับผมแต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่ามันก็คุ้มนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราได้แต้มมาเนี่ยเวลาเราอัพนะครับมันจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ย status ตั้งต้นเนี่ยมันเยอะมากนะหลักแสนหลักล้านเนาะเวลาเพิ่มมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะเพิ่มเยอะนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับระบบ skill เนาะต่อมาเรามาดูกันที่ระบบปีกกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับระบบปีกตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเพิ่มพลังได้เยอะมากๆเลยนะครับรวมๆแล้วนะครับผมทั้งหมด5ปีกที่ผมทำการอัปเกรดตอนนี้เนี่ยเพิ่มพลังมาให้ผมประมาณ 200,000 เลยนะครับยังไม่รวมจากการ EVO ปีกด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าระบบปีกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่ช่วยเพิ่มพลังรบให้เราได้เยอะมากๆนะแต่ในทางกลับกันนะครับมันก็ใช้หินเขียวในการอัปเกรดเยอะมากๆเลยเนาะ เพราะว่าระบบนี้เนี่ยมันอัพได้หลายอย่างนะครับ อัพเลเวลปีกก็ได้นะครับ ปลดล็อกปีกก็ได้ แถมยังมีเซ็ตขนนกให้เราใส่อีกเนาะ และนอกจากนี้นะครับเซ็ตขนนกเนี่ยก็ยังสามารถอัปเกรดได้อีกนะครับ อย่างที่ผมบอกแหละหินเขียวเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับระบบปีกนะครับ ต่อไปก็เป็นระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมสำหรับระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการอัปเกรดเลเวลสัตว์เลี้ยงเนี่ยแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ เพราะว่าอัพมากอัพน้อยเนี่ยมันก็เพิ่มพลังลบให้กับตัวละครเราอยู่ดีเนาะ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเราเนี่ยยิ่งมีสัตว์เลี้ยงเยอะนะครับผม มันก็จะสามารถปลดล็อกสมุดภาพได้มากขึ้นนะพอปลดล็อกสมุดภาพเนี่ยเราก็สามารถทำการอัปเกรดเพิ่มพลังได้เนาะ อย่างในตอนนี้นะครับสัตว์เลี้ยงทั้งหมดที่มีภายในเกมเนี่ยผมก็ขาดอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ สุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับผม และหลังจากนะครับที่เราเนี่ยทำการอัปเกรดตัวละครขึ้นคลาส7นะครับ ก็จะมีระบบ skill เพิ่มมาอีกหนึ่งระบบนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มพลังรบได้อีกเยอะเลยนะครับ ยังไงตรงส่วนฟังก์ชัน skill ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแนะนำออกมาให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ แต่รวมๆแล้วนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เพิ่มพลังได้หลักแสนอยู่นะครับผม โอเคนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงผ่านไปแล้วต่อไปไปดูกันที่ระบบสัตว์ขี่นะครับสำหรับระบบสัตว์ขี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ได้พลังเพิ่มเหมือนกันนะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่าสัตว์ขี่ภายในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะสัตว์ขี่ระดับสีส้มเนี่ยก็ 90% เลยนะครับ จะได้มาจากการเติมเงิน แล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับการเติมเงินเป็นหลักเลยเนาะแต่ถ้าใครมีสัตว์ขี่เยอะๆนะครับ ก็อย่าลืมเอามาใส่ในช่องฟังก์ชัน Active ตรงนี้ด้วยนะ มันก็จะเพิ่มพลังรบให้กับเราได้นะครับผม และถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเราเนี่ยสามารถประมูลนะครับหิน Awake นะครับในร้านประมูลเนี่ยก็ประมูลมาด้วยนะครับผม เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับสีม่วงหรือระดับสีส้มเนี่ยก็สามารถทำการ Awake เพื่อเพิ่มพลังได้นะครับผม อาจจะเพิ่มไม่ได้มากนะ แต่ถ้าเราทำการปลุกพลังได้หลายตัวเนี่ยรวมๆแล้วมันก็เพิ่มหลักแสนเหมือนกันนะครับผมแล้วหลังจากที่เราทำการ Awake แล้วเนี่ยแทนที่เราจะได้พลังอย่างเดียวเนี่ยมันก็ได้ความสวยงามเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับม้าตัวนี้ของผมเนาะก่อนอัปเกรดเนี่ยแสงก็ยังไม่เยอะมากนะครับ พอทำการอัปเกรดแล้วเนี่ยเห็นไหมสังเกตที่ปีกนะครับมันจะมีออร่าแบบสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม โอเคนะครับ ระบบสัตว์ขี่ผ่านไปแล้วต่อมาเรามาดูกันที่ระบบโล่ศักดิ์สิทธิ์กันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับระบบโล่ศักดิ์สิทธิ์ตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะปลดล็อกตอนตัวละครเราเนี่ยอัปเกรดขึ้นคลาส6นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะที่ช่วยเพิ่มพลังได้เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าการที่เราจะอัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเปลืองทรัพยากรมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ใช้ทั้งคริสตัลเขียวนะครับ แล้วก็ใช้เพชรฟ้าเนาะเพื่อที่จะใช้ปลดล็อกในการเลื่อนขั้นอัพเลเวลต่อๆไปนะครับ แต่รวมๆแล้วนะครับผมก็เพิ่มพลังให้เราได้เยอะนะ อย่างตอนนี้เนี่ยผมยังอัพได้ไม่เท่าไหร่นะครับ พลังก็เพิ่มมาตั้ง 52,000เนาะ ถ้าอัพเยอะๆนะครับปลด tier สูงๆขึ้นเนี่ย พลังก็น่าจะเพิ่มหลักแสนอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเราไปดูกันที่ระบบต่อไปนะครับผมสำหรับระบบต่อไปนะครับก็เป็นระบบกิลนะครับในส่วนนี้เนี่ยระบบกิลนะครับมันก็จะมี skill ต่างๆเนาะให้เราทำการอัปเกรดเพิ่มพลังได้นะครับพลังก็ถือว่าเพิ่มเยอะเหมือนกันนะในการอัพ skill แต่ละ skill เนาะแต่ว่าแต้มกิลที่ใช้ในการอัพเนี่ยก็ใช้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าใครนะครับเหลือจากซื้อของในร้านค้าแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาอัปเกรด skill ตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันก็ได้พลังรวมเพิ่มเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งระบบหลักเลยนะครับที่ช่วยในการเพิ่มพลังเนาะนั่นก็คือระบบอาวุธศักดิ์สิทธิ์อันนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับระบบนี้นะครับก็ช่วยเพิ่มพลังรบได้เยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องไปประมูลแย่งชิงกับผู้เล่นคนอื่นๆอีกเนาะแต่ถ้าสามารถปลดล็อกได้เนี่ยก็ช่วยเพิ่มพลังรบได้เยอะมากๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับหลังจากที่เราทำการปลดล็อกแล้วเนี่ยเรานะครับก็ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มขั้นได้อีกด้วยนะก็ยิ่งทำให้พลังรวมของเราเนี่ยเยอะขึ้นนะครับผม โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันสมุดภาพนะครับ สำหรับฟังก์ชันสมุดภาพสมุดตัวละครหรือว่าจดหมายตรงนี้เนี่ยตรงส่วนนี้นะครับหลังจากที่เราปลดล็อกได้มาแล้วนะครับมันก็จะได้รับ status ต่างๆเพิ่มเติมนะสังเกตดูนะครับได้เป็นแบบตัวเลขกลมๆด้วยแล้วก็ได้แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะเกมนี้ status ตั้งต้นมันเยอะนะครับเวลาเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็เลยเพิ่มเยอะนั่นเองเนาะ สำหรับระบบนี้นะครับก็สามารถช่วยเพิ่มพลังได้เยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องพยายามปลดล็อกภารกิจต่างๆให้ได้เยอะๆนะครับผมส่วนตัวแล้วผมก็ยังไม่ค่อยได้ปลดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็ลองไล่ปลดดูนะครับผมสามารถเพิ่มพลังได้เยอะจริงๆและสำหรับวิธีการปลดแต่ละแผนที่นะครับก็มีหลายๆช่องเนี่ยทำคลิปแนะนำเอาไว้แล้วเนาะยังไงก็ลองเข้าไปดูเป็นแนวทางได้เลยนะครับผม โอเคนะครับต่อมาก็เป็นระบบหินรูนนะครับผมสำหรับระบบนี้นะครับก็จะปลดล็อกนะครับตอนที่เราทำการอัปเกรดขึ้นคลาส5เนาะตรงส่วนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปแนะนำเอาไว้ให้แล้วนะครับแต่ว่าจากที่ดูยอดวิวเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับแสดงว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมองข้ามตรงส่วนนี้ไปเนาะแต่ผมจะบอกเลยนะครับว่าตรงส่วนนี้แหละเพิ่มพลังรบให้เราได้เยอะมากๆเลยนะครับเห็นไหมระบบรูนเนี่ยเพิ่มพลังให้ผมมาตั้ง120,000เลยนะครับเพราะว่าระบบรูนเนี่ยหลังจากที่เราทำการใส่รูนแต่ละช่องไปแล้วนะครับเราก็ยังสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเลเวลได้อีกด้วยนะครับผมทำให้พลังรวมของ ID ของเราเนี่ยยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปแนะนำเกี่ยวกับระบบรูนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับผมแนะนำเอาไว้ให้หมดแล้วนะว่าระบบรูนคืออะไรรวมถึงวิธีการหาหินรูนในช่องต่างๆด้วยนะครับ โอเคนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบ costume นะครับผมตรงส่วนนี้นะครับถ้าสมมติว่าเรายิ่งมี costume เยอะเนี่ยพลังรบของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแต่อย่างว่าแหละนะครับชุด costume แต่ละเซตเนี่ยราคาก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครสามารถหาได้เนี่ยผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าพลังที่เพิ่มมาเนี่ยก็หลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันนะครับผม และนอกจากนี้นะครับผมในฟังก์ชันระบบตัวละครนะครับหรือ character ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีฟังก์ชันผลไม้ปีศาจแฝงอยู่ด้วยนะครับกดตรงคำว่าผลไม้ได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีให้เราหาผลไม้นะครับมาทำการอัปเกรดเพิ่มพลังต่างๆเนาะซึ่งก็มีผลไม้อยู่หลากหลายชนิดเลยนะครับซึ่งผลไม้ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีขายในร้านค้าสงครามข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการเพิ่มพลังในส่วนต่างๆของ ID ผมเนาะก็มีให้อัปเกรดหลากหลายเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็แนะนำไม่ได้จริงๆเนาะว่าเราควรจะอัปเกรดอะไรก่อนดีนะเพราะทุกอย่างที่เราทำการอัปเกรดเนี่ยมันก็มีผลต่อพลังรวมของ ID ทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นพวกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราต้องแย่งกันประมูลกับคนอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอและถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ